สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุกันนะคะ เป็นพัสดุสกุชี่เหมือนเดิม มาจากร้านนี้นะ ร้านพี่มุก เดี๋ยวเราเอาให้ดู นี่นะคะ ร้านพี่มุกร้านนี้นะ ไอ จี เขานะ ก็แอดไปได้นะคะ ไอ จี ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ขนาดกล่องนะคะ เป็นขนาด สอง เอ นะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปแกะก่อนนะคะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไปเปิดกันค่ะ อือน่ารัก พี่เขาใส่ถุงมาให้ด้วย นี่นะคะ ก็มีอันนี้ด้วย มีเทปมาด้วย เดี๋ยวเราไปแกะเทปก่อน แกะเทปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถุงน่ารักมากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของกัน นี่นะคะ ก็จะเป็นของนะคะ เดี๋ยวเราออกมาก่อน ก็มาดูชิ้นแรกกันนะคะ ชิ้นแรกจะเป็น Hello Kitty โดนัทนะ มุสโล นุ่มโลนะ ก็มีแท็กนะคะ แท็กนี่ของไม่ใช่อันตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะคะ มีลายเส้นด้วยอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็น Hello Kitty อีกอันนึง นุ่มสโลนะคะ มีลายเส้นด้วย แล้วก็มีแท็ก เอ๊ะ มีแท็ก ข้างหน้าแบบสวยมาก เหมือนของจริงเลย สโลมาก ไม่มากหรอก ก็ชิ้นต่อไปนะคะ เป็น มีเดียมแพนด้าบัน เออ มันเป็นของแท้นะ เราว่า ของแท้แหละ มีลายเส้นหรือเปล่า นี่นะคะ ก็แบบแลบลิ้นนะ สโลมาก ก็อย่างต่อไป เป็น เออ มีเดียมแพนด้าบันเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคนละหน้ากัน สโลเหมือนกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นปลาแบนนะคะ ก็เดี๋ยวไปแกะกัน นี่นะคะ ก็แกะออกมาแล้ว นี่ถุงมันติด ไม่เป็นไรก็แกะ เป็นปลาแบนทองคำนะ ก็เดี๋ยวจะลองปลาก่อน <gasps> นี่ มันจะแบนๆอะ เป็นปลาแบนทองคำนะ ก็ครั้งนี้เราซื้อเยอะกว่าทุกครั้ง แต่ว่าจ่ายน้อยกว่าทุกครั้งนะ <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวให้ดูของทั้งหมดนะ นี่นะคะเป็น อันนี้เป็นของทั้งหมดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ